จะทำอะไรให้ลูกกินทำง่ายๆพี่น้องเด้อ เป็นแบบ ผัดไว้เลยพี่น้องนะอะไรเหลือจากข้าวผัดนะคะมาชมกันเลยนะ กระเทียมก่อนเด้อ กระเทียมลงเจียวนะ ก็จะมีไข่แล้วก็มีเนี่ยค่ะฮอทดอกนะคะ ข้าวผัดแล้วก็มีแครอทมีพริกหั่นด้วยนะ อันนี้ก็คือเราจะผัดไข่ก่อนเนาะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ไข่ต้องกระเทาะอึ๊บอึ๊บอึ๊บ <laughs> ใส่ตามชอบเลยโอ้ยอ่ะอึ๊บ เอออย่าพึ่งไหม้โอ้ยร้านใหม่ดอกหว้าก็เอาไปซื้อกำลังหอมพอดี ไข่แล้วก็จะกระเทาะลงสีเลยเลยพี่น้อง หัว แล้วแต่จะใส่เด้อจะฟ้องเพราะว่าลูกข่อยมักเครื่องให้ถึงนัวสุด <laughs> อิ้วนะ เฮ็ดตามใจใส่ปากให้ลูกกินพี่น้อง ทำกินในครัวเรือนนั่นแหละแต่ทำขายนี่ก็ขาดทุน <laughs> เพราะว่าเราใส่ให้ถึงเร่งแก๊สควบคุมแก๊สเด้อพี่น้องการทำอาหงอาหาร ทำให้ไข่แตกสักนิดนะพี่น้อง ข้าวเราก็เตรียมปรุงมาในนี้แล้วเด้อมืดแล้ว แล้วเราก็ เตรียมเอาไอ้นี่ลงเลยพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆนะคะเพราะว่ากระทะเรามันใหญ่ เฮ็ดให้สุกนะคะ ใครจะทอดก่อนหรือนึ่งให้สุกก่อนแล้วมาใส่ก็ได้นะคะไอ้ฮอทดอกไม่ว่าเขาสุกมาแล้วแต่ว่าเราก็เอามาทำอย่างนี้นะคะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ ทำไมอันนี้คือแครอทกับพริกสดเพราะว่าสิใส่เป็น สีสันโรยนะคะว่าเอาก็ว่ามีผักอย่างอื่นใส่ไปลูกข่อยก็แค่ทิ้ง <laughs> ว่าเด็กหน่อยดิเขาก็บ่เด็กหน่อยหรอกพี่น้องเนาะตามยุคตามสมัยนะคะ แต่เราก็มีแครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ ใส่ <coughs> เร่งแก๊สนะคะ ต้องรู้นะคะประมาณ การเพิ่มแก๊สเร่งแก๊สผ่อนแก๊สการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็จะมีอยู่แค่นี้แหละพี่น้องถ้าเรารู้จังหวะเวลาเนาะ ในการปรุงด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อ่ะ ปรึ๊บไปใส่ ลงเลยเพราะว่าเครื่องปรุงเขาปรุงในเข่ามาแล้วนะพี่น้อง อย่างที่พูดนะคะไม่ได้กะเกณฑ์เพราะว่าเฮ็ดกินในครัวเรือนบอกสูตรก็ แล้วแต่สิไปเฮ็ดกินเนาะพี่น้องปรุงรสตามชอบนะคะถ้าเราเฮ็ดขายเราก็ต้องกะเบิ่งว่าเราควรได้กำไรหรือไม่ได้กำไรนะคะ นะคะ ทีนี้ก็นี่เลยนะคะลงผัดเลย โปร แบบว่าทานง่ายนะคะข้าวผัดแบบนี้เฮ็ดง่ายทานง่ายค่ะ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ ข่อยเนี่ยอ่าใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่เพราะว่ากินข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะพี่น้อง แล้วก็ข้าวกล้องนะคะเอามาหุงรวมกัน แล้วก็เลยแบบทำปาติโทคือถึงเครื่องแต่ก็คือทำกินนะพี่น้อง <laughs> ทำกินในครัวเรือน ถ้าทำขายมันก็ต้องตามอย่างที่ว่าเลยเนาะ มันก็เพิ่มอัพราคาขึ้นแต่ว่าเขาว่าโอ้ขายแพงบ่กินดอกก็อยู่ที่รสชาติแล้วก็ วัตถุดิบเด้อพี่น้องผู้ใดค้าขายเนี่ยต้องรู้ตรงจุดนี้นะ เห็นโอ้ยได้หน่อยราคาแพงแต่ถ้าเขาใช้วัตถุดิบดีแล้วเอ่อ เรียกว่าสมน่ะเออ สมเอ่อราคาสมกับเอ่อวัตถุดิบที่เขาใช้มันก็คุ้มเด้พี่น้อง แต่สำหรับข่อยเฮ็ดขายขาดทุนค่ะ <laughs> ถ้าเฮ็ดกินก็อย่างนี้แหละค่ะ จุกๆไปเลยนะ แซ่บตัวนี้พี่น้องเอ้ย ปรุงรสกันนั่นแหละค่ะตามชอบนะคะ อืม แค่นี้แหละค่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ใครอยากใส่ต้นหอมโรยหน้าก็ได้นะพี่น้องมันจะเป็นเพิ่มสีสันสีเขียวขึ้นมานะ แต่นี่ว่าเอาเป็นอย่างใส่พริกลูกซ้ายกับพอกินได้อยู่ค่ะแต่เอาหั่นลงสินะคะ ก็คือพอได้รสชาติเพิ่มนะคะ เสร็จแล้วนะ เอาหม้อใส่ถ้วยใหญ่ซ้ำใหญ่กับคงได้อยู่หรอกแต่ว่าเราจะหาภาชนะมาตักขึ้น นะคะ นี่ค่ะง่ายๆค่ะข้าวผัด ข้าวผัดสไตล์ในครัวเรือนของลุยเราะนะคะลูกชายก็กินดีดีแป๊บเดียวได้พี่น้องหมดนี่ นะคะ แป๊บเดียวจริงๆนี่ค่ะ นี่นะคะ ข้าวผัดเด็กๆก็ชอบนะผู้ใหญ่ก็ทานได้นะแบบนี้อร่อยนะคะปิดแก๊สก่อนพี่น้อง อ่ะ เราไปดูในภาชนะที่เราจะตักขึ้นแล้วกัน อ่าเสร็จแล้วสุดท้ายท้ายที่สุดลูกก็มารอกินเพิ่นหอมชุยขึ้นเรื่องบ้าน <laughs> โอเค ลูกก็โอ้ยแม่ถึงจะมาเล่น YouTube นี่จังแม่นเนาะสัวสิได้กินที่ว่า <laughs> นี่แหละค่ะเสร็จสับเรียบร้อยนะใส่ภาชนะโถใหญ่ๆเลยนะคะอยากกินมะนาวบีบก็ใส่ได้นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้าข้าวผัดง่ายๆสไตล์ครัวรุยเราะจ้า